อันนี้เฉลย หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ขยายคำควรจำคำวิเศษนะคะ ชั้นป หก นะ อ่ะมาทีละหน้าทีละข้อกันมา อ่ะให้นักเรียนเลือกคำวิเศษให้ในวงเล็บให้ตรงกับภาพนะคะ อันนี้คือคำวิเศษบอกลักษณะ มีคำว่าสด มีคำว่าใหญ่ มีคำว่าอ้วน มีคำว่าหอม มีคำว่าดี อ่ะ รูปนี้คนอ้วน มักมีอารมณ์ดี บ้านหลังใหญ่ อยู่เชิงเขา ดอกกุหลาบ สด มีกลิ่นหอม อ่ะ ตรวจถูกได้เลยนะคะ ถ้าใครผิดก็แก้ไขด้วยนะ คำวิเศษบอกเวลา มีคำว่าก่อน มีคำว่าทุกวัน แล้วก็โบราณ บอกเวลานะคะ ดาบเป็นอาวุธสมัยโบราณ สุดารดน้ำต้นไม้ทุกวัน อันนี้ชื่ออะไร รุดแปรงฟันก่อนเข้านอน ต่อไป คำวิเศษบอกสถานที่นะคะ มีคำว่าบน มีคำว่าไกล แล้วก็ขวา เขาคิดถึงการเดินทางที่แสนไกล รถยนต์กำลังเลี้ยวขวา น้องถูบ้านอยู่ชั้นบน อ่ะ อันนี้คำวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวนนะคะ มีคำว่าที่หนึ่ง มากแล้วก็ทุก มะม่วงต้นนี้มีผลดกมาก ข้าวทุกเม็ดมีคุณค่า เธอวิ่งแข่งได้ที่หนึ่งเสมอ คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะนะคะ นี่เหล่านี้เอง ฉันจะช่วยนายกโต๊ะเอง นี้ลูกนี้อันนี้นะ สุนัขตัวนี้ คน คนเหล่านี้ ต่อไปคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ มีคำว่าอะไรไหนใด สัตว์ อันนี้อะไรสัตว์อะไรคุณยายก็เมตตา นะคะไม่ว่าสัตว์อะไรคุณยายก็เมตตา ใช่ไหม นี่อันนี้บัง ผู้ ผู้จะรัก ผู้ใด นะคะ จะรักเราเท่าพ่อแม่ บ้าน บ้านไหนมีหญ้ารกอาจมีงูอาศัยอยู่ ตรวจได้เลยนะคะถ้าผิดก็แก้ครับแก้ผิดด้วยปากกาสีแดง อ่ะต่อไป ให้นักเรียนเติมคำวิเศษบอกลักษณะลงในช่องว่างนะคะ คนจุดจุดจุด อ่า คนหนุ่ม มักเดินเร็วก็ได้ ส่วนคนชรา มักเดินช้า ดูดเดือนชอบรับประทานมะม่วง สุก ซึ่งมีรสหวาน แต่จันฉายชอบทานมะม่วง ดิบ ซึ่งมีรสเปรี้ยว เปรี้ยวหรือรสมันก็ได้ เด็กดีต้องมีกิริยามารยาท เรียบร้อยก็ได้ นะคะ พูดไพเราะ และมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ต่อไปให้นักเรียนวิเคราะห์คำวิเศษในประโยคแล้วเขียนลงในตารางตามชนิดของคำวิเศษนั้นนะคะ อ่าดูข้อหนึ่ง นุชเป็นเด็กน่ารักไม่เคยกลับบ้านค่ำ มีคำว่าน่ารักแล้วก็คำว่าค่ำ น่ารักนี่ สองจุดหนึ่ง นะน่ารักก็คือบอกลักษณะ ส่วนคำว่าค่ำบอกเวลา อันนี้ข้อสองเขาเท่านั้นที่สามารถขี่ม้าตัวนี้ได้คำว่าเท่านั้นนะคะแล้วก็ มีอีกไหมที่สามารถ ขี่ม้าตัวนี้ได้ตัวนี้คำว่านี้นะคะ อ่า เหมือนกันหมดเลยนะคะ คือ บอกความชี้เฉพาะนะคะ คำว่านั้น แล้วก็คำว่านี้ ต่อไป นายพรานพบช้างเผือกในป่าลึกทางเหนือ อ่าคำว่า <coughs> อ่า ลึกกับคำว่า เหนือนะคะ ลึกก็คือ ลักษณะ ส่วนเหนือก็คือ สถานที่ ต่อไปเราทุกคนควรมาโรงเรียนแต่เช้าเสมอคำว่าทุกคนกับคำว่า เช้านะคะ ทุกคนคือบอก บอกอะไรลูก บอกปริมาณ และคำว่าเช้าก็คือบอกเวลา ต่อไป <coughs> ให้นักเรียนวิเคราะห์คำวิเศษในประโยคแล้วบอกหน้าที่นะคะ อ่ะ แหวนนี้มีราคาแพงมาก คือคำว่านี้และก็คำว่า มากนะคะ แหวนนี้มีราคาแพงมาก วิเศษคือคำว่านี้ ขยายแหวน แหวนเนี่ยเป็นคำนาม อ่ะ ต่อไปมาก ขยายแพง แพงนะคะ เป็นคำวิเศษ เธอร้องเพลงไพเราะและ ร่ายรำงดงาม ไพเราะกับคำว่างดงามนะคะ คำไพเราะ ขยายร้องเพลง ร้องเพลงเป็นคำ กริยา พื้นที่มันแคบนะคะ อ่ะ ต่อไป คำว่างดงาม นะคะ ขยาย ร่ายรำ ร่ายรำก็เป็นคำกริยาเหมือนกัน ต่อไป เขาเท่านั้นที่สามารถกระโดดสูงได้เช่นนี้นะคะ คำว่า เท่านั้น นะคะ แล้วก็ คำว่าสูง แล้วก็คำว่านี้นะ คำว่านั้น ขยายเขา เขาเป็นคำสรรพนาม คำว่าสูง ขยายกระโดด กระโดดเป็นคำกริยา แล้วก็คำว่านี้ ขยาย ได้ สูง ได้เช่นนี้ อะไรเช่นนี้ สูง นะคะ เป็นคำวิเศษ วิเศษ อ่ะ นะคะ ตรวจได้เลยนะคะนักเรียน ต่อไป ให้นักเรียนนำคำวิเศษที่กำหนดมาแต่งประโยคนะคะคำว่ามากคำว่าอบอ้าวแล้วก็คำว่าเฉพาะอันนี้เดี๋ยวครูจะตรวจเองนะคะตามที่นักเรียนได้ถ่ายไว้ ต่อไป การฝึกวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่นะคะสรุปได้ดังนี้นะคะคำวิเศษนะคะ หนึ่งเลยคำวิเศษ บอกลักษณะ นักเรียนจะเขียนเป็นชื่อหรือจะเขียนเป็นบอกลักษณะ คือความหมายของเขาก็ได้นะคะ อ่ะเช่นหรือว่าเช่นด้วยนะคะ สูง ขาว ดำนะ ใหญ่ นะคะแล้วแต่เลยสีแดงสีขาวว่าไป ต่อไปบอก บอกสถานที่ บอกสถานที่ก็มี เช่น ไกล ใกล้ บน เหนือ อะไรอีก ใต้ ต่อไปบอกเวลานะคะ เช้า สาย บ้าน ต่อไปบอก ปริมาณ นะคะ เช่น มาก น้อย ทุกคน นี่นะ ต่อไปบอก ชี้เฉพาะ เช่น นี่ นั่นนะคะ ต่อไปบอก ไม่ชี้เฉพาะใช่ไหม ใคร ใด ไหน อ่ะนักเรียนเขียนตามนี้ก็ถูกหมดเลยนะคะบอกบอกชนิดแล้วก็ ยกตัวอย่างมาด้วย ต่อไปสุดท้ายนะคะนี้มีคะแนนให้กรอกด้วยนะคะนกน้อยก็รักชีวิตของมันนะคะคำว่าน้อยเป็นคำวิเศษชนิด น้อยน้อยอ่าก็คือ นกน้อย นกน้อยอ่ะคือตัว ตัวของนกถูกไหม ใช่ไหมนกน้อยไม่ใช่จำนวนก็คือบอก บอกลักษณะ ลักษณะนะคะ แต่ค่าเขาบอกว่า นกฝูงน้อยอย่างเงี้ยคือปริมาณคนละอย่างกันนะคะทำหน้าที่ขยายขยายนก ซึ่งเป็นคำนาม ฉันเองที่นำดอกไม้มาปักแจกันนะคะเองเป็นคำวิเศษชนิดนะคะ ชี้ เอ่อชี้ เฉพาะ คือให้รู้ว่าเป็นฉันนะคะทำหน้าที่ขยาย ฉันนะคะซึ่งเป็นคำสรรพนาม ต่อไปคุณธรรมใดๆย่อมก่อให้เกิดความดีงามแก่ผู้ประพฤติ ประพฤติอะไรลูก อ่าประพฤติดี เป็นคำวิเศษชนิดบอก ลักษณะ ทำหน้าที่ขยาย ประพฤติ ประพฤติเป็นคำกริยา อ่า นับคะแนนนะคะเต็ม เขาบอกว่าที่ละหนึ่งคะแนนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเต็มสิบได้เท่าไหร่ก็เขียนไป จบแล้วนะคะให้นักเรียนตรวจนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกข้อที่นักเรียนถูกต้องแล้วก็เครื่องหมายกากบาทนะคะข้อที่นักเรียนผิดแล้วก็แก้คำข้อที่ผิดด้วยนะคะด้วยปากกาสีแดงค่ะ